ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ สู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสพาพี่พาน้องมาชมเส้นทางพี่น้อง ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 201 มา 201 ช่วงอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาไปหนองบัวโคกนะครับ ไปตำบลหนองบัวโคก อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมินะครับ ชีวิตคือการเดินทางนะครับ การเดินทางคือประสบการณ์ ประสบการณ์คือกำไรชีวิตนะครับ จากด่านขุนทดไปหนองบัวโคกอะ 23 24 กิโลพี่น้อง 23 24 กิโล ไปฮอดจตุรัสก็ 40 ครับ ฮอดจตุรัส 40 ฮอดชัยภูมิก็ 79 80 ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ บ่เกิน 80 โลนะครับ จากด่านขุนทดไป เส้นทาง 201 นี่นะครับ ก็เริ่มต้นจากอำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาพี่น้อง ไปสิ้นสุดอยู่ที่อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย รวมระยะทาง 300 กว่ากิโลเด้อพี่น้องเลย 300 หน่อยๆนะครับ 300 หน่อยๆ ถือว่าเป็นจากอีสานเหนือฮอด จากอีสานใต้ฮอดอีสานเหนือสุดนะครับ สุดฝั่งลาวประเทศ สุดเขตประเทศไทยนะครับ ฮอดต้นแม่น้ำโขงจุดเลยนะครับ 201 นี่ฮอดเชียงคาน 201 ก็ผ่านอำเภอใดแน่ จังหวัดใดแน่นะครับ ผ่านหลายจังหวัดพี่น้อง ผ่านหลายอำเภอเนาะ เริ่มจากด่านขุนทดกะไป ก็เริ่มจากสีคิ้วก็มาด่านขุนทด ด่านขุนทดกะจตุรัส จตุรัสกะจังหวัดชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิก็ไปอำเภอแก้งคร้อ แก้งคร้อก็ชัยภูมิอยู่ ภูเขียวก็ชัยภูมิ อำเภอชุมแพ ชุมแพขอนแก่น อำเภอภูผาม่าน ผาม่านก็ขอนแก่น ผานกเค้า ภูกระดึงกะจังหวัดเลย วังสะพุงจังหวัดเลย ผ่านตัวจังหวัดเลยนะครับ แล้วก็ไปสิ้นสุดอยู่อำเภอเชียงคาน เชียงคานจังหวัดเลยนะครับ เป็นถนนสี่เลนนะครับ สี่เลนเกือบเบิดแล้วพี่น้อง เหลือที่บ่เป็นสี่เลนอยู่ช่วงผานกเค้ามาภูผาม่านเนาะ เพราะเป็นช่วงภูเขา ภูเขาเป็นช่วงอุทยาน เป็นช่วง ที่มันเฮ็ดยากนะครับ เฮ็ดยากอยู่นะครับ ก็น่าสิอีกบ่กี่ปีนะครับ ก็น่าสิเฮ็ด นะครับ มีช่วงนั้นนะครับ ประมาณจัก 20 กิโลนี่ล่ะ ที่ยังเป็นสองเลนอยู่นะครับ นอกนั้นเป็นสี่เลนทั้งหมด เดินทางสะดวกสบายนะครับ เส้นนี้ ยิ่งแล้วช่วงภูกระดึงเนี่ย อำเภอภูกระดึง ช่วงผานกเค้าไปจังหวัดเลยเนี่ยนะครับ เฮ็ดได้ใหม่อยู่ ครับ ไปหาวังสะพุงนี่ใหม่ๆ อยู่ ยังบ่ทันเก่าครับ ใหม่ๆ อยู่ บางหม่องยังทาสีบ่ทันแล้วอยู่ก็มี จากด่านขุนทดมาหนองบัวโคกนี่ก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกพี่น้อง ครั้งแรกเด้นี่เนาะ ดีอยู่พี่น้อง ดี ถนนดี เฮ็ดแล้วใหม่ๆ อยู่ แล้วเบิ่งนี่ ขีดสีตีเส้นกัน ยังสีแจ่มๆ อยู่นะครับ แจ่มๆ อยู่ ทางโค้งได้ระดับนะครับ เข้าโค้ง โค้งเอียงได้ระดับพอดี บ่ตก บ่ตก ไปฮอดหนองบัวโคก ไปไสได้แน่ ไปหนองบัวโคก ไป โอ้ ได้หลายหม่องอยู่เด้พี่น้อง โอ้ 14 กิโล หนองบัวโคกก็ไปบำเหน็จณรงค์นี่ล่ะ บำเหน็จณรงค์ เทพสถิต เราก็ข้ามเขาไปหั่นล่ะ ไปลำสนธิ เส้นนี้นะครับ ลำสนธิ ลำสนธิ ชัยบาดาล ความเร็วก็บ่น่าสิเกิน เต็มที่บ่น่าสิเกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพี่น้อง แถวนี้ มันก็แล่น 100 กว่าๆ หยอดๆ นี่นะ ป้ายเขาให้ 100 ก็แล่น 108 114 15 16 17 ไปนี่ล่ะ เบิ่ง GPS เอา ไมล์รถนี่มันสิอ่อนกว่า GPS นะครับ ไมล์รถ GPS สิแข็งกว่านะครับ คันว่าอยู่ไมล์มันได้ 105 GPS เฮาสิได้ 101 คันไมล์เฮาได้ 110 GPS มันสิอยู่ 106 บ้าน เอิ้นอ่านว่าบ้านอีหยัง ว่าไง อ่านว่าแปรงหรือบ้านแปลง
สิบ้านแปลงมันนะ แต่บ้านแปลงกับแปลง บ่มีดอกบ้านแปลง
จักแล้ว
แปลง
ภาษาไทยเนาะ
แปลง แต่ก็สิเป็นบ้านแปลง บ้าน
คือแหนนี่ หนองแหนว่าซั่น หนองแหน ต้นแหนก็มี
โอ้ ขี้ดินทราย เอียดมานั่นสิ
เอียดเนี่ย เอียด ดินเอียดแถวๆ นี้ เป็นน้ำบ่ใครได้กินเด้ แถวนี้ เนี่ย หาจากผ่านไปเห็นบ่ พุ้นน่ะ เดี๋ยวไป เป็นดินเอียด ต้องปลูก ยูคาปลูกหยังใส่มัน
เกลือนี่มันยังไม่เห็นยังกิน มันต้องไปตำเอา ให้มันละเอียดเลย
ไอ้นี่
ไม่เกลือนี่
บ่ตำก็ได้ เอา มันก็ละลายเนี่ยสินะ อ้าว บอก
แล้วมันยังเป็นเปลือกบางนะ ไปกินเกลือ มันเกลือบักพริก เม็ดเป็นเม็ด เนี่ยมันก็เป็นของคนเอง
ตกตะกอนมั้ง กำลังสิเข้าหนองบัวโคกพี่น้อง ฝนตกดีเด้
แสดงว่า
ชัยภูมิตกดี
สองภาค
โอ้ย มันต้องเป็นตะเก่า ดินเอียดเป็นสั้นละ ครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาชมเส้นทาง 201 เนาะ ช่วงด่านขุนทดไปหนองบัวโคกนะครับ สรุปแล้วก็ถือว่าเป็นเส้นทางที่ดีช่วงที่ดีอีกช่วงหนึ่งนะครับ ช่วงที่ดีช่วงหนึ่งของเส้นทาง 201 เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้นะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ